ผมยอมแต่งงานกับคุณก็ได้แต่ คุณต้องโอนเงินมาก่อนหนึ่งล้านบาท
ฮะ
ก็ตอนเนี้ยผมยังไม่มีงานไม่มีรถแล้วก็ไม่มีบ้านด้วยแต่คุณไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าหมอดูบอกว่าอนาคตผมจะรวย แล้วเดี๋ยวผมจะคืนเงินให้คุณสิบเท่าเลย
ฉันขอถามจริงๆเถอะนะคะ บ้านคุณไม่มีกระจกเหรอถึงได้ดูมั่นใจขนาดเนี้ยจะบอกอะไรให้นะถ้าฉันคิดจะเสียเงินทั้งทีเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยฉันขอผู้ชายรวยๆแล้วก็ทำอาหารให้ฉันกินได้อะ
นี่ ไม่มีเงินก็บอกมาเหอะ
รสชาติอาหารถูกปากไหมครับ
โอ้ยหล่อจังทำอาหารก็ถูกปาก อร่อยมากค่ะ ฉันจะแต่งงานนะคุณ
ฮะ
ในเนี้ย มีเงินอยู่หนึ่งล้านบาทถือว่าเป็นค่าสินสอดให้คุณนะคะ
เอ่อ
เอา
ไปค่ะ
เอ่อ
ชม เออ ฉันจะรวยให้ดูเว้ยแล้วอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน
เดี๋ยวนายรอฉันอยู่ตรงนี้นะฉันจะไปเอารถมารับ แล้วก็ พานายไปซื้อเสื้อผ้าหรูด้วยโอเคปะ
คุณหนูครับ
สตีฟ
คุณหนูหายไปไหนมาครับ คุณผู้ชายเรียกกลับวัง
แต่งงานมา
ฮะ แต่งงาน
อยากแต่งบ้างไหมล่ะ
อุตตะ
เป็นไงบ้างชุดนี้
โอ้โห เท่ระเบิดไปเลยอะ
จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องซื้อให้ผมก็ได้นะมันแพง
จำไว้นะคะ ว่าภรรยาของนายเนี่ยรวยมาก ยังมีอีกชิ้นหนึ่งนะ รับไว้สิ
ไอ้นี่ก็แพงนะ
แพงเพิงอะไรกันอะ แค่เศษเงินอะ
คุณดีกับผมขนาดนี้เนี่ย ผมจะตอบแทนคุณยังไงดี
คุณก็แค่ปรนนิบัติให้ฉันพอใจก็พอ กลับบ้านกันนะคะที่รัก อืม นายทำอาหารอร่อยมากเลยอ่ะ ฉันคิดไม่ผิดเลยนะที่แต่งงานกับนาย ฮัลโหล อะไรนะ โอเค ฉันรู้แล้ว
มีอะไรหรือเปล่า
เราหย่ากันเถอะ บ้านฉันล้มละลายแล้ว
นี่ คนเราเนี่ยไม่ว่าจะรวยหรือจะจนเนี่ยเราคือคู่ชีวิตกันนะผมจะอยู่กับคุณเอง มาผมเติมข้าวให้
ฝากด้วยนะคะ น้องคะ คนสวย โอ้ยมือถือหายไปแล้วทำไมรถกับบ้านมันขายยากขนาดนี้เนี่ย
นี่ ผมว่าคุณน่ะไม่ต้องขายแล้วเดี๋ยวผมเลี้ยงคุณเอง
นายเป็นแค่เชฟ จะเลี้ยงตัวเองยังลำบากเลยนะมาเลี้ยงฉันได้ไงฮะ
ความจริงแล้วเนี่ยผมคือ
อ้าว นี่มันผู้หญิงที่ปฏิเสธฉันไปนี่
ไม่ต้องมาสนใจนะ
ได้ข่าวมาว่า บ้านของเธอล้มละลายแล้วเหรอ พอดีฉันไปทำธุรกิจที่เขมรมา ตอนนี้บริษัทของฉันก็มีมูลค่าประมาณ หลักร้อยล้านแล้วอะ น่าสมหน้าเธอจริงเลยชมพู่ ที่เป็นเลือกแต่งงานกับเชฟจนจน
ใครว่าฉันล้มละลายล่ะ ฉันกำลังจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ต่างหาก แค่ร้อยล้านเองเหรอ มันน้อยไปว่ะ
งั้นดีเลย เร็วๆเนี้ยจะมีงานประมูลแหวนหนึ่งพันปีถ้าไม่ได้ล้มละลายจริงแล้วก็ ไปประมูลแข่งกันไหมล่ะ
ได้ เราสองคนเนี่ยไปแน่นอน
ได้ งั้นเจอกัน
เราเจอกัน
อุ้ย แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปอ่ะ
เขาที่ขายมือถือไปไง
มันไม่พอ
พอรับรองว่างานนี้สนุกแน่
โอ้โห กล้าเสนอหน้ามาจริงๆด้วยแต่คนอย่างแกเนี่ยจะมีปัญญามาประมูลกับเขาเหรอวะ
ถ้างั้นวันนี้เนี่ยถ้านายประมูลเท่าไหร่เนี่ยฉันก็จะตามไม่ทัน แต่ถ้าฉันประมูลเท่าไหร่เนี่ย นายก็ตามฉันให้ทันแล้วกัน
ปากดีจริงๆเลยมึง
ทุกท่านครับ งานประมูลเพชรอายุ หนึ่งพัน ปีกำลังจะเริ่มขึ้นณบัดนี้นะครับ ผมขอเปิดการประมูลที่ ห้า ล้านบาทครับ
สิบล้าน
ยี่สิบล้าน
สามสิบล้าน
นี่ นายจะทำอะไรเนี่ย
ก็ซื้อของขวัญให้คุณไง
ห้าสิบล้าน
แปดสิบล้าน
พอได้แล้ว
นี่อย่าบอกนะว่าคุณมอสน่ะสู้เชฟจนๆไม่ได้อะ
หนึ่งร้อยล้าน
หยุด พอแล้ว
หนึ่งร้อยล้านครั้งที่หนึ่งครับ หนึ่งร้อยล้านครั้งที่สองครับ หนึ่งร้อยล้านครั้งที่สามคุณมอสได้เพชรนี้ไปในราคาหนึ่งร้อยล้านบาทครับ
คนจนแบบนายอ่ะ จะมาเทียบอะไรคนอย่างฉันวะ
นายประมูลเพชรไปตั้งร้อยล้านเนี่ยไม่กลัวขาดทุนเหรอ
<laughs> คนจนแบบนายอ่ะจะไปเข้าใจอะไร เพชรสิบกะรัตเลยนะเว้ย เก็บไว้เก็งกำไรได้ตั้งหลายปีอ้อ หมอดูบอกฉันด้วยนะว่าฉันเนี่ยจะรวยล้นฟ้าเว้ย <laughs> ชมพู่ เธอจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ๆ
แล้วหมอดูได้บอกนายหรือเปล่า ว่าจะล้มละลายเมื่อไหร่
มึงแช่งหัวฮะรอพอมาเอาตัวมันออกไป
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ เอ้าคุณเทน คุณมาอยู่นี่แน่ครับ นี่มันแค่งานประมูลเล็กๆนะครับคุณเทน มันไม่เหมาะสมกับฐานะของคุณเลยนะครับ
แก แกเป็นใครอ่ะ
ท่านนี้คือคุณเทนครับ เป็นเจ้าของบริษัทนำเข้าเพชรรายใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ฉันพูดแค่คำเดียวเนี่ยต่อให้เป็นเพชรหนึ่งหมื่นปีเนี่ย ก็ไม่มีใครกล้าซื้อเพชรเม็ดนี้ พูดง่ายๆนะ ว่าเพชรที่นายประมูลได้ไปในวันนี้เนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับก้อนหินหรอก ชมพู่ ที่บ้านฉันเนี่ยมีก้อนหินพวกนี้เป็นร้อยเลยนะ อยากไปดูสักก้อนไหม